สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่ามื้อนี้ อ่าผมจะ พามาเบิ่งนะครับช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับในการระเบิดหัวมัน นะครับอ่าตัวนี้ครับเป็นพันธุ์อีเหลียงหน่อยนะครับ เนี่ยคือสายพันธุ์สายพันธุ์อีเหลียงหน่อยหรือว่า พันธุ์บอมแบมนะครับผม อ่าสายพันธุ์นี้นะครับจะแตกต่างจาก อ่าสายพันธุ์อื่นก็คือ เพิ่นจะต้นน้อย นะครับพี่น้องเพิ่นจะต้นน้อย ระยะการปลูกนะครับ สัดส่วนใหญ่นะครับสัดส่วนใหญ่นะครับจะปลูกที่นะครับ ตัวนี้จะปลูกที่ พอว่านะครับ พันธุ์บอมแบมเนี่ย เพิ่นจะเป็นหัวเร็ว เอกลักษณ์ของเพิ่นเนี่ยเวลาปลูกแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับพี่น้องปลูกปลูกลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเพิ่นได้แท่งยอดถึง อ่าหาแฉกแล้วหรือว่าหาอ่าลักษณะนี้นะครับที่เพิ่นขึ้นมาเนาะเป็นใบหาหาใบนะครับเพิ่นจะแตกพุ่มงามนะครับแตกพุ่มงามแล้ว คล้ายๆว่า คือเพิ่นสิใหญ่ต้นสูงต้นใหญ่นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่จะบ่เป็นจังซั่น แตกพุ่มงามมาอ่าช่วงระยะแรกๆแต่ว่า อ่าโดนไปนะครับเพิ่นจะ บ่ได้ขึ้นต้นเด้นะครับปลูกจังได๋ก็บ่ขึ้นต้น ประเภทมันบอมแบมหรือว่าอีเหลียงหน่อยนะครับผมในภาษา อีสานบ้านเฮานะครับ แล้วระยะการปลูกนะครับเต็มที่ก็บ่เกินห้าสิบนะครับ เป็นหยังจังวางสั่นดิหัวมันเนี่ยหัวมันก็บ่ได้ยาวแห้งนะครับ แต่ว่าอาศัยเพิ่นดก หนึ่งดกสองน้ำหนักดีนะครับคำว่าดกนี่นะครับผมชื่อเอิ้นว่าดกก็คือ สิบ สิบหัวต่อเงาขึ้นไป สิบหัวต่อเงาขึ้นไปผมจะว่าดกนะครับผม อาศัยดกแล้วก็น้ำหนักมันดีนะครับอาศัยจำนวนหลายนะครับพี่น้อง อาศัยจำนวนหลาย ปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกไปแล้วเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ย หกถึงเจ็ดตันต่อไร่ นะครับผม ผมจะพาไปเบิ่งต้นงามๆนะครับเนี่ยครับ สุดยอดของต้นงามแล้วนะครับประมาณ ประมาณเพียงข้อครับพี่น้องเนี่ยล่ำที่มันงามที่สุดแล้วนะครับผมนี่คือลักษณะมันงามที่สุดแล้วนะครับล่ำเพิ่นนะครับพันบอมแบม สุดยอดแล้วนะครับ นี่คือ สุดยอดแล้วนี่นะครับ นี่ถือว่าล่ำงามแล้วความสูงก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม พี่น้องก็อยากรู้ว่าอายุซ้ำเนี่ยอายุหลายปานใดเพิ่นว่า อายุสามเดือนครึ่งครับพี่น้องนี่คือช่วงจังหวะที่ต้องระเบิดหัวมันนะครับซอยเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันได้หัวใหญ่ดอกครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขวดให้เบิ่งนะครับก็สิประมาณอ่า พอซ้ำนึงเนี่ยละนะครับเนี่ยก็สิประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ หัวมันก็บ่ได้ยาวปานใดนะครับหัวมันบ่ได้ยาวปานใด เนี่ยครับหัวมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหัวมันสิอยู่ประมาณนี้ ประมาณคืบกว่าๆนะครับประมาณคืบกว่าๆ แต่ว่าอาศัยดก ถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วนะครับ กับประมาณทออ่าทอแขนเท่านี้แหละนะครับ ทอแขนตาสั่น ดก และก็น้ำหนักดีนะครับ บอกง่ายๆว่าเนี่ยมันแน่นนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงพร้อม เนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูง ถ้าครบขวบเพิ่นเกินเจ็ดเดือนแปดเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนใหญ่เพิ่นสิแน่นนะครับและจะ เนื้อจะแน่น เวลาเขาหักปุ๊บเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เดือนนี่นะครับแป้งจะขึ้นเป็นมันเลย เอาไปถูแป้น หรือว่าเอาถูใส่มือเฮาลองเบิงนะครับถิ่มไว้ให้เพิ่นแห้งจักน้อยนะครับ นับหนึ่งว่าหันในหอดสิบครับมันจะขึ้นเป็นแป้งมืออ่าติดมือเขาเลยนะครับ เวลาเขาหักหักเบิงนะครับ เนี่ยครับ สิอยู่ประมาณนี้ นี่คือช่วงจังหวะที่เฮาต้องระเบิดหัวมันซอยเพิ่นบาดนี้นะครับ ระเบิดแบบใด ห้ามนะครับ อย่าเอาอ่าปุ๋ยเม็ดมาใส่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งปุ๋ยเม็ดถ้าสมมุติว่าเฮาจะเอามาใส่เนี่ยมันสิละลายบ่นะครับมันบ่ละลายเพราะว่าดินใต้ดินนี่มันบ่มีความชื้น นะครับผมใต้ดินนี่บ่มีความชื้นนะครับเนี่ย เนี่ยครับพี่น้องเอามาใส่ ปุ๋ยระเบิดหัวนี่คือปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ย นะครับผมปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ย มันละลายยาก ละลายยากครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีล่องกำมาเบิงได้อครับพี่น้องล่องกำมาแล้วก็มาขวดใส่เบิง ถ้าในลักษณะดินลักษณะนี้นะครับบ่เหมาะสมในการใส่ปุ๋ยเม็ด นะครับผม บ่เหมาะสมในการใส่ปุ๋ยเม็ดระเบิดหัว เนี่ยคือ ผมสิแนะนำเป็นเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนระเบิดหัวหรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำ หรือว่าเป็น ปุ๋ยเกล็ด นำมาละลายน้ำฉีดใส่ใบนะครับผม ฉีดใส่ทั้งใบแน่ ใส่เงาเพื่อน้ำแน่นะครับ ฉีดไปเลยนะครับให้มันทั่วนะครับแกงไปแกงมาให้ทั่วเลยวางสั้นก็ยิ่งนะครับฉีด ยางเลยเทละสองร่องนะครับฉีดไฟเดียว ครับ ฉีดไฟเดียว เฮ็ดให้อ่าฉีดไฟเดียวแล้วเฮ็ดให้หัวมัน อ่าช่วงนี้คือต้องเฮาเฮาต้องมาระเบิดหัวมันใน เฮ็ด ระยะที่เหมาะสม ฉีดหัวมันระยะที่เหมาะสมนี่ก็คือเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูง ผลผลิตสูงนะครับ อ่าหัวมันใหญ่หัวมันดกนะครับน้ำหนักดี ช่วงนี้เพิ่นต้องการ แต่ว่ามันแรงนะครับแต่ว่ามันแรงฝนบ่มีความชื้นก็บ่ถึง เฮาบ่สามารถสิเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่ได้ครับพี่น้อง มือใหม่ที่หัดเฮ็ดนะครับ ผมดีใจที่เขามาคอมเมนต์ว่า มือใหม่ขอเขามาฟังน้ำแน่มาติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ผมก็สิเว้านะครับให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการระเบิดหัวมันบ่แม่นว่าเฮาสิใส่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ห้าสิบกิโลกรัมนะครับสอบละห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาสิซื้อแต่ปุ๋ยเม็ดมาใส่อย่างเดียว ในช่วงแรกจังซี่นะครับพี่น้อง บ่สามารถสิใส่ได้ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้ผลผลิตหรือว่าใส่ได้อยู่มันบ่อ่า มีประสิทธิภาพ ใส่ปีนี้นะครับ ละลายปีหน้า เป็นหยังจะวางสั่น มันเบิดช่วงที่เพิ่นต้องการได้บาดนี้ถ้าเฮาใส่ไปแล้วปุ๊บมันบ่ละลายนี่คือบ่ได้ผลแล้วนะครับ ก็ใส่ไปแบบตามมีตามเกิดหรือว่าเพิ่นก็ได้เต็มที่ของเพิ่นแค่นั้นนะครับผม แต่ในช่วงนี้นะครับเนี่ยคือเพิ่นต้องการแล้วนะครับต้องการ นะครับต้องการ โพแทสเซียม ตัวที่ต้องกระตุ้นระเบิดหัวมัน ฉีดใส่ทั้งใบเลยครับพี่น้องปุ๋ยเกตก็มีศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่นะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่เป็นปุ๋ยเกตในรูปแบบปุ๋ยเกตเขาเอามาละลายน้ำแล้วก็ฉีดให้ทั้งใบนะครับ ฉีดให้ทั้งใบ ให้เพิ่นกินไปนะครับฉีดเรื่อยๆนะครับ ช่วงระยะแรกให้ฉีดไปแล้วนับไป นับมือนี่ฉีดปุ๊บนับไปอีกเจ็ดมือฉีด จากเจ็ดมือแล้วนับไปอีกสิบมือฉีด จากสิบมือแล้วนับไปอีกสิบห้ามือฉีด ฉีดทุกสิบห้ามือว่านี่ครับ ฉีดไปเลยนะครับ จนกว่าจะครบอายุหกเดือนนะครับจังหยุด ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ เขาฉีด เพื่อให้ มันเฮานี่ขยายตัวได้ดี มันเฮานี่ หัวใหญ่นะครับมันเฮาจะมีน้ำหนัก นี่คือเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมที่สุดนะครับเฮาเบิ่งก่อนว่าต้นมันเฮาเนี่ย ใหญ่ส่ำใดแต่ละสายพันธุ์สิบ่คือกันครับพี่น้องบ่แม่นว่าครบอายุสามเดือนเจ้าต้องฉีดเจ้าต้องใส่ บางสายพันธุ์ บางสายพันธุ์ยังบ่ทันได้มีหัวครับพี่น้อง บางสายพันธุ์ยังบ่ทันได้ใหญ่ นะครับ คือผมนี่เคยเอาเกษตรศาสตร์มาใส่เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์มาใส่ บ่ได้ผลครับพี่น้อง ผมนี่บ่มักเลยนะครับเป็นความคิดของส่วนตัวนะครับ บ่ได้ว่ามันบ่ดีแบบใดนะครับบางคนเพิ่นเอาไปปลูกแล้วก็สุดยอดเลยนะครับ แบกออกจากให้บ่ได้ แต่ว่าเจ้าของเอามาใส่ให้เจ้าของมันบ่เป็นครับ มีแตลากหนวดกุ้งกระตุ้นจังไดก็บ่เป็นนะครับอาจจะเป็นเพราะดินก็เป็นไปได้ครับ แต่สายพันธุ์ที่ผมเอามาใส่นี่ปลูกบ่ค่อยมีปัญหาคือแปดหนึ่ง นะครับพันธุ์แปดหนึ่งขนตางอน พันธุ์อีเหลียงบอมแบมพันธุ์อีเหลียงน้อย หรือกับพันธุ์อีเหลียงใหญ่ นะครับผม แล้วก็เจ็ดสองนะครับพันเจ็ดสองหัวงามนะครับหัวงาม เนี่ยแหละครับผม ก็คือว่าง่ายๆว่ามันบ่ถืกดินเฮา ผมก็เลยเรียกสายพันธุ์ที่เหมาะสมในการปลูกของเฮา บางคนไปเห็นเพิ่นปลูกสายพันธุ์ใดมันดีเอามาใส่เอามาใส่ของเจ้าของก็บ่เป็น พันแปดเก้า พันแปดเก้ายาวนะครับ ถ้าปุ๋ยบ่ถึงก็บ่เป็นครับนั่นก็เป็นหนวดกุ้งคือกัน ผู้ใดเคยปลูกอาจจะ เจอปัญหาคือกันมานะครับเรียกสายพันธุ์มาใส่นี่ เกี่ยวกับดินน้ำเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยน้ำ นะครับผม แต่ว่าพูดถึงในการระเบิดหัวนี่คือในช่วงที่จังหวะที่เหมาะสมแล้วนะครับผม หัวเพิ่นสิบ่ยาว หัวเพิ่นสิบ่ยาวแต่ว่าอาศัยว่าหัวมันใหญ่ ใหญ่ซ้ำใดขนาดใหญ่ซ้ำใดก็คือประมาณทอแขนเฮาเนี่ยแหละครับยกแขนขึ้นมาเบิ่งนะครับทอต้นแขนเฮาเนี่ยล่ะ อ่าทอลำแขนเฮาเนี่ย ขอแต่ว่าหัวใหญ่สม่ำเสมอ บ่ต่ำกว่าสิบหัว นั่นก็คือถือว่าดกนะครับผมการเช็ดน้ำมันดกเฮ็ดจังใด นะครับ แช่น้ำยาเร่งราก ผสมปุ๋ยเจ็ดยี่ห้าห้าแช่ลงไปนะครับแช่ไว้มักไว้เท่าก่อนจักสามสิบนาที เก็บใส่กระสอบมักไว้จักสองมือ ให้เพื่อแท่งแตกตา นะครับ เอามาเสียบ นั่นก็คือเฮ็ดให้หากมันออกเร็วออกหลาย ผลพ่วงมาจากการแซ่ลำมันก็จะเฮ็ดให้หัวมันดก ต้องแซ่ครับ สดปานไหนก็ต้องแซ่ ผมบ่เถียงว่าบางคนว่าตัดลำสดเสียบผมเสียบไปนี่เติเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับผู้ใดบ่แซ่ก็บ่เป็นหยังเคยปลูกจังใดก็ปลูกจังซั่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะแนะนำให้มือใหม่ สดปานใด พี่น้องก็ต้องแซ่เด้อนะครับมันจะเฮ็ดให้น้ำยาเร่งรากนี่เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อหยังเพื่อให้การเจริญเติบโตดี ให้รากแท่งออกหลาย แล้วก็หัวหัวมันน่ะนะครับ มันจะดก นี่ก็คือเหตุผลที่เอาน้ำยาเร่งรากมาแซ่ น้ำปุ๋ยนะครับ น้ำปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าแซ่ไปเพื่อหยังล่ะนะครับ เพื่อว่าให้เพิ่นซึมเข้าไปใน อ่าในท่อนมันเฮาเนี่ย ให้เพิ่นมีปุ๋ยได้กินไปตลอดจนกว่าเพิ่นจะ แตกตา การเจริญเติบโตมันจะดี นี่แหละครับพี่น้องผมจังอธิบายอยากให้พี่น้องเนี่ยแซ่ล่ำมันไว้หัวดกแน่นอนนะครับ แท่งยอดแท่งตาขึ้นมานี่งามแน่นอนนะครับแต่ผสมลงไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับมือใหม่นะครับ นี่คือช่วงจังหวะนะครับ เฮามาขวดเบิ่งโหลด จังหวะที่ต้องนะครับจังหวะที่ต้องระเบิดหัวนะครับจังหวะที่ต้องระเบิดหัว เฮาต้องระเบิดให้ถูกช่วงถูกจังหวะ ระเบิดถูกช่วงถูกจังหวะนี่ก็จะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ นะครับหัวมันดกน้ำหนักดีนะครับผม เอาไปขายก็สิได้หลายนะครับ หกตันเจ็ดตัน คือในช่วงนี้ราคาก็ถือว่าดีนะครับตามร้านทั่วไปนะครับเพิ่นก็ซื้อในราคาสามบาทกว่า ก็ถือว่าโอเคครับปีนี้นะครับ ไร่หนึ่งได้ห้าตันหกตันเจ็ดตันได้แล้ว บางคนก็ได้ไร่ละสองหมื่นมันงามๆบางคนก็ได้ไร่ละหมื่นห้าหมื่นแปดก็ดีใจน้ำครับสุดยอดเลยนะครับปีนี้ ก็ถือว่าโอเคครับเรื่องราคา แค่เฮาจัดการแปลงมันของเฮาให้มันได้ดีที่สุดนะครับให้มันได้ผลผลิตออกมาให้มันได้หลายที่สุดนะครับ เอาไปขายนะครับ ก็ได้ราคา ครับผมมื้อนี้นะครับผมก็มาแนะนำในการระเบิดหัวมันในช่วงจังหวะที่เหมาะสมเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเพิ่มขึ้นเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเนี่ยดีนะครับได้หลาย นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ